อะไร
อืมอืม
ผมว่าเออจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้อะไรกับตรงนี้มากหรอกแต่เพียงแต่ว่าพอ มีคนที่ offer มาทางโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ก็ จะ support เราในตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็เอาเอาสิก็ไหนๆมันก็เราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วต้องใช้หน้าตาอย่างเช่นวันนี้ต้องมาเจอเพื่อนๆสัมภาษณ์กันโอ้โหเอาหน้าเย็นๆมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยมันก็
อืมอืม
มันก็มันเย็นมานานแล้วล่ะ
อ่า
ก็ให้มันดีกับเขาบ้างอะไรเงี้ยสักเล็กน้อย
จริงๆย้อนกลับไปวันที่เขาคอมเมนต์อ่ะเราตกใจกับคอมเมนต์ไหมครับว่าอีแมวไป ดูแลหน้าอะไรอย่างเงี้ยตกใจมั้ย
อ๋อ เรารู้อยู่แล้วเราก็เดาได้อยู่แล้วว่ามันจะออกมาประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็ เออก็ไม่เป็นไรบางบางคนก็คอมเมนต์ดีบางคนก็คอมเมนต์ไม่ดีแล้วแต่อันนี้ผมไม่ไม่ได้เอามาเป็น อ่าเขาเรียกอะไรไม่
คือไม่ได้มองว่าเป็นการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือบูลลี่อะบูลลี่อยู่แล้วแต่เราไม่ได้สนใจ เพราะว่ามันก็หน้าเรา แล้วเราก็ทำงานของเราผมลองให้คิดอย่างนี้นะ สมมุติคุณเช่าบ้านหลังหนึ่งมา บ้านหลังนั้นใช่ของคุณไหมไม่ใช่เนาะ แต่ว่าคุณต้องปัดกวาดเช็ดถูบ้านไหม ต้องดูแลบ้านไหม เนาะก็ต้องดูแลแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณทำธุรกิจในบ้าน ทำอ่าสมมติทำเปิดร้านกาแฟหรืออะไรคุณต้องตกแต่งร้านของบ้านของคุณให้เหมาะสมกับงานที่บ้านไหม คิดอย่างนี้แต่บ้านนั้นไม่ใช่ของเรานะเราเช่าอยู่ เหมือนกันร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราวันหนึ่งเราก็ต้องคืนเข้าไปแต่ด้วยหน้าที่การงานที่เราทำอยู่เราก็ทำให้มันเหมาะสมกับงานที่เราทำอยู่ จะดึงจะทำอะไรเออทำไปเถอะ
อันนี้มีจุดไหนบ้างคะที่พี่แมวแบบ
ที่เราไป
ทำอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเลยอ่ะเขาโอ้โหเขาบอกดึงสาม
อ่ะ
เต็มไปเลยนะ
ส่วน เออเต็มเลยทั้งข้างบนช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างไอ้เหนียงอะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็เก็บแก้มที่มันย้อยอะไรเงี้ย ก็ทำเถอะถ้าคิดว่าดีแล้วก็ก็ทำไป
จริงๆวันที่ตัดสินใจทำมันต้องคิดเยอะไหมครับเพราะด้วย
ไม่เยอะฮะไม่เยอะคิดน้อย ผมเป็นคนคิดน้อยคือก็แค่บอกว่าอ่ะทำก็ทำพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยก็บอกว่าพี่แมวทำส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้อ่ะทำเลยครับพี่ปุ้ย
อ่า
อะไรเงี้ย
ทั้งหมดใช้เวลานานไหมคะพี่
ผมสรุปอ่ะผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันประมาณ
รักษาอะไรใด
ถ้าถ้าวันที่ทำนะวันที่ทำก็เจ็ดแปดชั่วโมงหรือมากกว่านั้นไม่รู้นะพี่ปุ้ยขอโทษทีแต่ว่าการ พอทำเสร็จปุ๊บพักฟื้นก็ประมาณ วันสองวันวันหนึ่งฮะวันที่สองเนี่ยจริงๆกลับบ้านได้แล้วแต่ผมขออยู่อีกคืนนึง อะไรเงี้ย
จริงๆตอนนั้นที่เราไปทำเราปรึกษาไหมครับว่าเราจะทำตรงไหนเป็นพิเศษ
ผมให้พี่ปุ้ยดูเลย
ให้เขาวงปากกามาเลยว่าตรงไหน
ครับบอกพี่เห็นว่าตรงไหนมันควรจะทำยังไงพี่ว่ามาเลย
เออเออ
ผมนอนให้พี่ผ่า ทำอะไรก็ทำเลย
จริงๆพี่ปุ้ยบอกทำแล้วมันจะอายุกระชากอายุกลับไปเท่าสักกี่ขวบ
คือ เออ
สักกี่สัก
หมายถึงอายุสมองหรือเปล่า
ไม่ใช่อายุเออแต่แบบถ้าเป็นเด็กสักเท่าไหร่
เอ้ยผมก็ไม่ได้กะนะแต่เขาก็บอกว่ามันก็ถอยไปเป็นสิบปีอยู่อะไรเงี้ยนะผมก็บอกเอ้ยช่างมันเถอะกี่ปีก็
ลดไปกี่ปี
ก็ก็ทำไปเลยเอาตามที่คุณหมอเห็นสมมติแต่อันนี้มันยังไม่ลงตัว
อ่า
มันก็ยังมีบวมๆมีช้ำๆอะไรอยู่ก็เดี๋ยวรอครบอาทิตย์หน้าเนี่ยครบหนึ่งเดือนก็เข้าไปให้คุณหมอดู
แต่พอใจใช่ไหมครับ
แล้ว พอใจไหมผมผมก็พอใจแหละเพราะว่าเชื่อใจในในโรงพยาบาลนะในในตัวพี่ปุ้ยอะไรเงี้ย ถ้าถามตัวจริงๆแล้วก็คือยังไงก็ได้
อืมอืมอืม
ทำมาเหอะ
อืมแสดงว่าย้อนกลับไปก่อนนั้นนี้เราไม่เคยคิดที่จะพึ่งหมอเลย
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดแต่ว่าพอ พอถึงจุดที่บอกว่าเอาจริงๆนะเราก็จะทำงานอยู่ตรงนี้ได้อีกไม่นานหรอก เพราะเดี๋ยวก็จะให้หกสิบแล้วยังไม่ทำหน้าอยู่เงี้ยเหรอมันมันก็แบบเฮ้ยห้าสิบแล้วมันก็ยังเขาเรียกว่ากลางๆ ถ้าทำตอนนี้น่ะมันก็ไม่ใช่แบบว่าไปทำตอนหกสิบที่มันแบบเห็นชัดแล้วว่ามันมันย่นมันเหี่ยวมันอะไรเงี้ยแล้วไปทำอยู่ดีๆกลับมาตึงมาเลยโอ้ยอะไรเงี้ย นึกออกไหมตอนนี้ห้าสิบมันห้าสิบกว่ากว่าต้นๆมันก็ยังแบบว่าไม่ได้แตกต่างมากอะไรเงี้ยทำให้เฮ้ยเราอยู่ในวงการนี้แล้วก็บ้านหลังนี้มันก็ไม่ใช่ของเรา เราก็ดูแลมันเอาให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้เหมาะสมกับงานการที่ทำได้ใครจะพูดยังไงจะบูลลี่ยังไงก็มีความสุขก็ทำไปเถิดไม่เป็นไร
อย่างอย่างพี่นิโคเองแล้วก็น้องเองเป็นไงบ้างคะพอได้เห็น
โอ้ยทิกเกอร์เขาก็บอก โทรมาเขาก็บอกว่า are you okay แหมเข้าใจแบบ tie-in เพลงตัวเอง
เออ
เขาก็บอกว่าเออเขาก็เห็นละเห็นข่าวเราก็บอกว่าไม่เป็นไรกลัวพ่อจะหล่อน้อยกว่าลูกพ่อก็เลยไปทำ
เอารู้สึกไงหลายคนเรียกว่าเราเป็นพี่ชายทิกเกอร์เลย
<laughs> ก็โว้ยแล้วแต่จะว่ากันไป
เออจริงๆพี่แมวพอทำแล้วกลัวเราจะเสียเอกลักษณ์ความเป็นแมวจิรศักดิ์ของเรามาที่คนจำภาพจำอะ
ไม่ เอ่อถ้าเป็นแต่ก่อนเขาคงคิดแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันก็ เรา เราอยู่ในจุดที่เราปล่อยแล้ว เราปล่อยแล้วมันจะไอ้ภาพลักษณ์อะไรเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงแค่สมมุติอ่ะมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งสมมุติขึ้นมาอย่าไปติดกับสมมุติอะไรเงี้ยมันจะเหมาะสมกับงานยังไงก็ทำไป
อืม
อืม
พอจากนี้มันเข้าที่เข้าทางแล้วมันจะมีเพิ่มเติมอะไรไหมครับดูแลเพิ่มเติมโบนู่นโบนี่
เท่าเท่าที่รู้มาคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวมันต้องมีเฟสสอง
โอ้มีเฟสสองเตรียมไว้แล้วด้วย
ก็คือ เออ ต้องมีเก็บเก็บรายละเอียดแบบว่าเออโบท็อกฟิลเลอร์อะไรเงี้ย ทำไปเถอะ
จริงเรามีอยากเพิ่มอะไรเป็นพิเศษอีกไหมพี่แมวเหมือนที่เรามองเองแล้วว่าอุ๊ยอยากเพิ่มตรงนี้จังเลยอะไรอย่าง
เรา
อ๋อไม่มีไม่มีคือความอยากของตัวเองว่าจะทำอะไรนะไม่มีแต่ว่าแล้วแต่คุณหมอเห็นสมควรว่าเออน่าจะเก็บตรงนั้นตรงนี้เพราะว่ามันก็เป็นโปรไฟล์ของทางโรงพยาบาลเองด้วยที่ที่ว่ามันคือฝีมือของโรงพยาบาลนี้ของคุณหมอท่านนี้อะไรเงี้ยท่านก็ทำให้ดีที่สุด
เงี้ย
อืม
นะครับ
กลายเป็นล็อกสำอางไปเลยนะครับ
ล็อกสำอางไปเลยฮะตอนนี้ ก็ต้องให้มันเข้ากับ Are you okay Cause I'm okay เออมา ครับผมขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึง